ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้มีดันลุยแล้วครับ เนี่ยครับ เป็นปลาช่อนคลองนะครับไซส์สวยๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ น้ำกำลังลงนะครับก็เลาะตีตามร่มๆเอานะครับ นี่ครับ กัดเป็นกบยางเทอโรสีขาวนะครับตัวนี้นะครับ ตามมาซัดค่อนข้างหนักเลยนะครับสวยมากครับช็อตสักครู่นะครับ นี่ครับ ก็ฝากผลงานไปด้วยแล้วกันนะครับทางช่อง YouTube นะครับเทอโรไทยแลนด์นะครับกับกบยางเทอโรเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ฝากผลงานไปด้วยแล้วกันนะครับ สุดยอดครับ